เอามาดูเหตุระทึกที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ เมื่อจะเรียกเป็นอดีตสามีของคุณครูก็ได้เพราะเลิกกันไปแล้ว
ครับ
พยายามจะมาง้อคุณครูที่โรงเรียนไปไปมามาคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยเอาอาวุธปืนนี่แหละ เข้ามาในโรงเรียนมีการยิงปืนด้วย
โอ้โห
ทั้งครูแล้วก็นักเรียนนะคะ อาจจะมีบางส่วนเนี่ยที่ติดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
สถานการณ์ล่าสุดนะครับปลอดภัยทุกคนอยู่นะ
ตอนแรกคือยังไม่สามารถออกมาได้
แต่ว่า ใช่ แต่ว่าตอนนี้สามารถออกมาได้แล้วทุกคนอย่างปลอดภัย
ทางผมก็ได้ลืมตาขึ้น
ครับ
รวมถึงตัวของอดีตสามีคนนี้เองก็ยอมมอบตัวกับตำรวจแล้วด้วยนะคะ
และเราก็ติดตามสถานการณ์นะครับ
มีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตสามีของครูคนหนึ่งในโรงเรียน เลิกกันไป 2 เดือน พยายามมาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ ก็เลยบุกเข้ามาที่โรงเรียนเพื่อพูดคุยกับคุณครูในช่วงเวลาพักเที่ยง จากนั้นก็มีปากเสียงกันอย่างหนัก ผู้ก่อเหตุเดินออกมายิงปืนขึ้นฟ้า คนในโรงเรียนเขาก็ตกอกตกใจกันนะคะ
มีเด็กๆอยู่ด้วย
ครูคนอื่นๆก็รีบพานักเรียนทั้งหมดที่มีอยู่ออกจากพื้นที่ ผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเกิดอาการเครียด เพราะว่าเจ้าตัวไม่มีงานทำแล้วก็อาจมีเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย ผู้ก่อเหตุปล่อยตัวภรรยาออกมาก่อน แล้วเจ้าตัวเนี่ยตอนแรกเดินวนไปวนมาบนอาคารเรียนตำรวจเกลี้ยกล่อม ไม่นานเจ้าตัวใจเย็นยอมมอบตัวกับตำรวจก็ในที่สุดเหตุการณ์จบลงด้วยดีนะคะ
ครับ